สโบท็อปผู้สนับสนุนหลักสโมสรฟุตบอลฟูแล่มพร้อมรับเงินฝากกีฬา 100% สูงสุดถึง 2,000 บาท ง่ายๆ เพียงแค่คุณใส่รหัสท็อปสมัครได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ พร้อมเข้าร่วมทายผลแฟนตาซีลีกและรับของรางวัลมากมายทุกสัปดาห์ ได้ทางแฟนเพจ Facebook สโบท็อป FPL Challenge อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เผยเรือเคยพยายามดึงยามาลช่วงซัมเมอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามอย่างหนักในการคว้าตัวลามีน ยามาลปีกดาวรุ่งของบาร์เซโลนาเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามรายงานของ Radio Marca ดาวรุ่งวัย 16 ปีทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเป็นตัวจริงในลาลิก้าให้กับบาร์เซโลนาและฟอร์มอันยอดเยี่ยมทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่จนสร้างสถิติให้กระทิงดุได้เช่นกัน ฟอร์มที่น่าประทับใจทำให้หลายสโมสรทั่วยุโรปจับตามองเช่นเดียวกับแมนซิตี้ซึ่งพยายามอย่างมากเพื่อดึงแข้งรายนี้ไปร่วมถิ่นเอติฮัดสเตเดียม เอลิกมาซิฟซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโจลาปอตาประธานบาร์เซโลนายืนยันว่ามีการติดต่อเพื่อดึงตัวดาวรุ่งรายนี้จริง ลามีน ยามาลและอเรซันโด บาลเดเคยตกอยู่ในสถานการณ์จริงจังที่จะย้ายออกจากทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์เพราะมีสโมสรที่พยายามดึงตัวพวกเขาไปมาซิฟกล่าว ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างบาร์เซโลนากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ค่อยจะดีนักเพราะว่ายามาลนี่แหละที่เป็นคนปฏิเสธการย้ายไปอังกฤษ เรียกว่าเป็นเจ้าหนูอนาคตไกลที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอีกคนหากว่าเรือได้มาร่วมทีมแฟนๆคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เป๊ปสวนกลับเซาเกตโฟเดนเล่นได้ทุกตำแหน่ง เป๊ป กูดิโอลาเทรนเนอร์หัวใสของแมนเชสเตอร์ซิตี้มองต่างยืนยันว่าฟิลโฟเดนสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงมิดฟิลด์ แกเรธ เซาเกตออกมาบอกว่าเขาเคยคุยกับกูดิโอลาแล้วได้ข้อสรุปว่าโฟเดนควรเล่นเป็นตัวริมเส้นมากกว่าจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง เซาเกตออกมาพูดเรื่องดังกล่าวหลังมีเสียงเรียกร้องหลังเกมเสมอยูเครน1-1ว่าควรให้โฟเดนลงเล่นกลางสนามมากกว่ากูดิโอลาบอกว่าผมมีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมกับแกเรตนะดูเหมือนว่าผมไม่เห็นด้วยกับเขาแต่ผมก็เห็นด้วยกับเขาจริงๆในข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อคุณเล่นด้านกว้างมันคืออีกบทบาทหนึ่งแต่เขาทราบว่าผมรู้ดีว่าฟิลสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกตรงกลางหรือปีกซ้ายขวาหรือขยับเข้าไปในช่อง และนี่ก็เป็นคำกล่าวของป๋าที่ออกมาสวนเซาเกตว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่ป๋าบอกนั้นมันไม่ตรงกันนักเตะอย่างโฟเดนลูกรักของป๋าสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงแนวรุก แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสโบท็อปผู้สนับสนุนหลักสโมสรฟุตบอลฟูแล่มพร้อมรับเงินฝากกีฬา 100% สูงสุดถึง 2,000 บาท เพียงแค่คุณใส่รหัสท็อปสมัครได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารวงการฟุตบอล พร้อมเข้าร่วมทายผลแฟนตาซีลีกและรับของรางวัลมากมายทุกสัปดาห์ ได้ทางแฟนเพจ Facebook สโบท็อป FPL Challenge อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน